กราบสวัสดีครับทุกคนครับผมวันนี้ก็อยู่แม่ทัพเช่นเคยอยู่กับแม่ทัพอีกแล้วกันในเกม Free Fire ครับทุกคนโอเคครับผมมีกิจกรรมเข้ามาใหม่ก็จะเจอผมแบบนี้ตลอดเลยนะทุกคนมาเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่มั่งนะอย่างแรกเลยครับผม top up ครับผมนี่ top up ครับผมท่าใหม่ครับผมเป็นแบบท่าใหม่นะเต้นกับน้องเอ่อ skin แห่งเอ่ออารยธรรมนะครับ นี่เป็นแบบเป็นมีดนะเป็น skin มีดกับเอ่อเป็นท่าใหม่นะมีดก็เติมเก้าสิบเก้าเพชรครับผมนี่ครับ skin แห่งอารยธรรมขอเข้าไปดู รวมดูได้ไหมนี่ครับเป็นมีดครับเป็นลายแบบ ลายแบบเอ่อเหมือนลายไทยนะทุกคนคล้ายๆลายไทยนะครับ นะโอเคครับผมแล้วก็นี่ครับผมเต้นกับน้องครับผม เติมครบสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรก็จะได้นะครับนี่เป็นไงโคตรเท่ไงอืมเอาไป act ได้เลยเนี่ยจริงจริงเอาไป act ได้เลยนะท่านี้นะก็อย่าลืม top up อันนี้นะเข้ามาเติม top up อันนี้ก็เข้ามารับได้เลยนะสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับ นี่ครับทุกคนแล้วก็เติมเกมนะครับทุกคนก็นี่ครับผมสำหรับใครที่อยากเติมเกมผ่าน ยู ไอ ดี และไม่อยากโดนที่จะเอ่อเพชรติดลบหรือเพชรแดงนะครับนี่แนะนำเลยครับผมเติมกับ Garena เลยครับผมเข้าไปครับผมนี่ นี่ครับผมเข้ามาจะอยู่หน้านี้นะครับแล้วก็ออกครับในกาบาดออก โอเคครับผมก็มีหลายเกมเลยนะหลายค่ายเลยนะสำหรับใครที่อยากเติมอะไรนะนี่ Free Fire ผมเข้ามาเลยครับผม login แบบเอ่อเฟซหรืออะไรก็ได้นะที่เรา login กับตัวเกมไว้นะครับหรือ login ผ่าน ยู ไอ ดี นะครับนี่ ยู ไอ ดี ผู้เล่นมา ของผมก็ login ผ่าน ยู ไอ ดี นะครับ เครื่องหมายครับผม แค่นี้ผมก็เข้าได้แล้วนะครับเป็นไง ทุกคนจะเติมผ่านอะไรก็ได้หักตังในมือถือก็ได้นะครับนี่เห็นว่าลูกค้า เอ ไอ เอส ดี แท็ก หรือ True นะครับหรือเป็นแบบเชลนะแบบแต่ก่อนนะครับหรือ True นะเอ่อ True Move นะครับใช้แบบบัตร True Move ก็ได้นะเติมได้เหมือนกันนะครับหรือนี่ครับผมหรือว่าใช้เป็นแบบบัตร Garena ก็ได้นะครับไปเซเว่นแล้วก็บอกเขาว่าเอาบัตร Garena ก็ได้นะครับนี่ก็มียี่ห้าเก้าสิบร้อยห้า ก็มีหลายราคาเลยนะทุกคนมีหลายราคาเลยนะดูได้ตามใจชอบเลยนะบัตร Garena นะอยากได้ราคาไหนก็ไปบอกที่เซเว่นได้เลยนะครับว่าเอาบัตร Garena ราคาเท่านี้นะครับแล้วก็เอารหัสบัตรเนี่ยมาเติมได้นะครับโอเคนะทุกคนหรือว่าใครที่มีเอ่อ ShopeePay นะครับก็มาในนี้ได้เลยนะสแกนจ่ายหรือว่าเอ่อเอ่อสแกนทีเดียวก็จ่ายได้เลยนะสำหรับวันนี้นะของผมเนี่ยก็จะใช้ใช้เป็นแบบเอ่ออันนี้เอานะครับว่าแบบทำชำระเงินหรืออะไรสแกนจ่ายก็คือง่ายง่ายมากเลยนะถือว่าแบบง่ายนะเพจไม่ติดลบด้วยนะทุกคนเพจไม่แดงแน่นอนนะสำหรับวันนี้นะครับอันนี้ก็มีเลื่อนขั้นด้วยนะหรือว่ามีเติมเพจแบบเอ่อรายสัปดาห์หรือรายเดือนนะครับ ก็คือไม่แดงแน่นอนเพจไม่แดงแน่นอนครับเติมเองกับมือโอเคครับผมก็อย่าลืมเข้ามาเอ่อจัดกันได้นะเติมเติมในนี้นะผมแนะนำเลยเติมในนี้แน่นอนไม่แดงแน่นอนถึงจะได้เพชรไม่เหมือนกับร้านที่เขาแบบรับเติมนะครับแต่คือเพชรไม่แดงแน่นอนครับผมเติมรอบเดียวครับผมเติมรอบเดียวคุ้มกว่าเยอะเชื่อผมดิโอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะทุกคนก็ไปครับผม นี่ครับผมร้านค้าไมโครนะร้านค้าไมโครครับผมเข้ามานี่อันนี้เป็นเอ่อชุดในตู้อีโวนะครับเขาได้เอากลับมานะนี่ครับผมมีให้เลือกอยู่สองเซตเลยนะทุกคนนี่ว่าน่าจะเป็นการเรียกร้องให้เอากลับมานะครับเขาเลยเอากลับมานะก็ใครที่อยากได้ชุดไหนนะจัดได้นะนี่อันนี้ป่ะอันนี้ก็แพงอยู่นะชุดนี้เอาชุดนี้แล้วกันแล้วก็ชุดผู้หญิงอันนี้แล้วกันนะครับเห็นปะมีชุดแบบนี้สองอันนะครับโอเคมาก็ยืนยันเลยเอาอันไหนดีอันไหนดีอันนี้แล้วกันนะครับก็กดยืนยันไปครับทุกคนสองอันครับผมนี่เป็นไงก็น่าจะอยู่ที่หกทีการันตีครับผมมาลองหมุนเก้าเพชรจะได้หรือไม่ เก้าเพชร ไม่น่าได้ครับผมไม่เป็นไรครับผมเปิดเลยนี่ครับผมเกลือโอเคครับผมอย่าลืมเข้ามาจัดได้นะร้านค้าไมโครนะถือว่าคุ้มนะทุกคนของเซตเนี่ยคือแบบเออตอนตอนที่มาครั้งแรกนี่น่าใช้พิมพ์เขียวอยู่พิมพ์เขียวอยู่เออสามอันนะครับแล้วก็ลูกแก้วเนี่ยเจ็ดอันนะแต่ตอนนี้คือแบบคุ้มคุ้มกว่าคุ้มกว่าเดิมอีกนะทุกคนอย่าลืมเข้าไปจัดได้นะร้านค้าไมโครนะเลือกกันที่เราอยากได้แล้วก็กดตกลงนะครับแล้วก็มาที่หมุนตรงนี้นะครับน่าจะอยู่ที่หกทีหกทีการันตีทุกอันเลยนะทุกคนใช่ไหมเดี๋ยวขอลองอีกรอบหนึ่ง ได้ไหม อือหือปืนพกครับผมไม่เป็นไรครับผมโอเคนะน่าจะอยู่ที่หกทีการันตีนะอย่าลืมเข้ามาจัดกันนะสำหรับวันนี้นะโอเคผมถัดไปนะถัดมาที่นี่ครับทุกคนแปดทีการันตีนะครับก็เป็นเอ่อสกาเลเวลครับทุกคนที่เอากลับมานะครับอันนี้ผมมีอยู่แล้วนะก็เดี๋ยวขอเอาเวนอันนี้กับอันนี้ออกไปครับผม เลเวลเหมือนกันนะอันเป็นปืนเลเวลนะครับได้เอากลับมานะเลเวลอันนี้ผมรับเอาไว้เลเวลสามนะครับอ่าเลเวลสี่ครับผมห้าหกเจ็ดเนี่ยทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วเอฟเฟกก็จะมีเอฟเฟกครับผมแล้วก็เจ็ดเนี่ยก็จะมีท่าทางครับผมได้เอากลับมาแล้วนะอยู่ที่แปดทีการันตีแน่นอนครับผมใครที่เออไม่ทันตอนนั้นตอนนี้ทันแน่แล้วนะครับมาลองเก้าเพชรครับผมเผื่อจะได้ ตั๋วอีโวนคุ้มๆนะครับ อือไม่เป็นไรครับผมในกล่องก็คุ้มอยู่ขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงผมจะเอาตั๋วอีโวน เอ้ยไม่เป็นไรได้กระบองกระบองอันนี้ผมยังไม่ได้เหรอนี่นี่ครับผมได้กระบองคุ้มๆไปครับผมโอเคผมใครที่ยังไม่มีสกาหรือว่าใครที่อยากได้นะก็อัตราในการยิงหนึ่งครับผม เอ้ยเอ่อ damage หนึ่งครับอัตราในการยิงสองนะแล้วก็ความเร็ว reload ลบหนึ่งนะทุกคนก็ถือว่าโอเคอยู่นะอัตราในการยิงนะครับแล้วก็ damage นะก็ถือว่าโอเคเลยเนี่ยใช้ใช้ได้เลยนะแล้วก็ท่าทางครับผมอยากให้ดูท่าทางท่าทางเลเวลเจ็ดนะทุกคนเลเวลเจ็ดที่แบบต้องมีของมันต้องมีทุกคนอย่าลืมเข้ามาจัดกันได้นะสำหรับวันนี้นะโอเคผมถัดไปกันดีกว่านะทุกคน Diamond Royal ครับทุกคนหนุ่มแมกมาสุดฮอตครับทุกคนเฮ้ยเห็นเขาว่าออกยากนะอันนี้คือแบบเห็นเขาว่าออกยากนะเดี๋ยวเราขอลองหมุนอีกครั้งเลยครับผมมาจะได้ไม่ได้ ต้องได้แล้วแหละ คือถ้าได้นี่ของผมนี่คือง่ายมากเลยนะ แต่ของอื่นนี่ออกยากนะ แต่ผมว่าไม่น่าจะได้นะจริงๆ คนอื่นยังออกยากเลยอะโอเคครับ ไม่ได้ไม่เป็นไรครับทุกคน ก็เป็นพ่อหนุ่มแมกมาครับผม นี่มีห้า เอ่อ ห้าชิ้นนะ เสื้อกางเกงรองเท้า เอ่อ ผ้ามัด ผมเหรอ ผมนะ แล้วก็แว่นตาครับทุกคน โอเค ผ้ามัดผมนี่ยัง อืม ถ้าได้เอาเป็นเซตนี่ก็โอเคนะ ทุกคนใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เท่อยู่นะ เท่ มีความเท่นิดนึงนะทุกคน อย่าลืมเข้ามาจัดกันได้นะ สำหรับตู้ Diamond Royal อันนี้นะทุกคน ห้ามพลาดเลย ขอบอกว่าห้ามพลาดครับผม มาที่กองพกครับผม ไฮไลท์นี่ต้องมี ไฮไลท์นี่คือต้องมีอ่ะ ความ เอ่อ ระยะกับความเร็ว reload อ่ะ แล้วผมแบบเล่นไฮไลท์อยู่แล้วไง มาเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าผมจะได้หรือไม่นะ กองพกนะครับ ขอลองดูเลยละกัน นี่ถ้าผมได้นี่ผมเอาไปเฉิดในห้องไฮไลท์ผมเลยเนี่ย นะ จะได้ไหม ขอวันหนึ่งก็ได้อะ เอ้ย ผมได้วันหนึ่งเอ้ย โอ้โห โอ้โห ไม่เป็นไรครับผม ได้สองวันนะ เดี๋ยวผมเอาไปเฉิดในห้องไฮไลท์แล้วกัน เดี๋ยวตัดคลิปลงด้วย มาหมุนต่อเลยเผื่อได้ เฮ้ย ยังไง ไม่มา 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 ไม่เป็นไรครับผม ไม่มา ไม่เป็นไร ก็ยาวไปครับผม โอเคครับผม ไม่ได้ไม่เป็นไรนะ ก็เดี๋ยวเอาหนึ่งวันของวันนี้ไปลองยิงดูนะ ว่าจะ เอ่อ โหดหรือไม่นะ ระยะกับความเร็ว reload นะครับ ก็เดี๋ยวกดใช้ไปเลยแล้วกันสำหรับอันนี้นะ โอเคผมมาถัดไปกันดีกว่าแบบไวๆเลยนะทุกคน นี่ครับทุกคน แปดทีการันตีนะครับ แปดทีการันตีอีกแล้วครับทุกคน แฟชั่นอนาโลกอนาคตนะทุกคน ใส่แว่นแล้วมาเงินกันกัน อื้อหือ เป็นยังไงครับนี่ครับผม แว่นอันนี้ครับ เอ้ย แว่นอยู่อันนี้ครับผม เหมือนแว่น อาร์ ยู เค เลย ทุกคนว่าไหม มาครับผม อันนี้ก็น่าจะเป็นเซตของอะไรเอ่ยเนี่ย เออ เออ บางทีทุกคน ผมว่าทุกคนนี่น่าจะอยากได้แว่นมากกว่านะ เอาจริง ใช่ไหม ชุดนี้อาจจะไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ แต่อยากได้แว่นแน่นอนครับผม เหมือนกับ อาร์ ยู เค ที่เอาลงไฮไลท์นะ แล้วก็นี่ครับผม เป็นเซต อ่า เขาเรียกกระต่ายนอกโลกเหรอ ใช่ไหม นี่ อะไร แอโท แอโทบันนี่ครับทุกคน อื้อหือ แปดทีการันตีนะทุกคน ก็เดี๋ยวเริ่มที่กี่เพชร เดี๋ยวไม่รู้นะ เดี๋ยวลอง เอ่อ อันนี้แล้วกัน เอานี้ออก แล้วก็เอานี้ออกแล้วกัน มายืนยันครับผม เริ่มที่เก้าเพชรเหมือนเดิมนะ มา เก้าเพชรครับผม อย่าบอกนะว่าได้เลยอ่ะ ง่ายเกินไปนะ อืม ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ลองเปิดเลยแล้วกัน เกลือครับผม อีกเก้าเพชรถัดไปครับผม ยังไงต้องได้แล้วไหม ยังไงเอ่ย ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ โอ้โห นิดเดียว นิดเดียวอยู่ได้ครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม โอเค อย่าลืมเข้ามาจัดกันได้นะ สำหรับกิจกรรมนี้นะ แปดทีการันตีเหมือนเดิมครับผม ถ้าเหมาเหมาตู้เนี่ย เหมาเหมาตู้น่าจะใช้อยู่ประมาณ เอิ่ม ไม่เยอะนะทุกคนไม่ไม่ถึง สองพัน เพชรนะสำหรับวันนี้นะตู้นี้นะอย่าลืมเข้ามาเหมากันได้นะถ้าใครใครที่แบบอยากได้แว่นนะหรืออยากได้ทรงผมหรือชุดต่างๆนะหรืออันนี้นะครับเอ่อเข้ามาจัดกันได้นะเหมาเหมาตู้เหมาตู้ก็ได้นะสำหรับวันนี้นะครับโอเคครับผมถัดไปกันดีกว่าทุกคนมาที่นี่ทุกคนนี่ร้านค้าแห่งโชคครับผมเอ่อการันตีหัวขาวแปดห้าเปอร์โอเคครับผมหัวขาวการันตีด้วยนะครับเอ่อเห็น จี เอ็ม อาโตบอกว่าการันตีที่เอ่อเก้าร้อยกว่าเพชรนะทุกคนโอ้นี่ไงทุกคนนี่เออที่หกเก้าเก้าหรือว่าสองเก้าเก้านะเราก็ต้องจัดของในนี้ไปนะครับเพื่อที่แบบให้ราคามันเยอะนะเพื่อที่เราจะได้ชุดหัวขาวในราคาที่ถูกแต่ว่าชุดหัวขาวเนี่ยผมมีแล้วนะครับโอเคครับไม่เป็นไรครับแล้วเออเฮ้ยมัน refresh ได้ด้วยนะผมขอเอาบัตรข้างห้องแล้วกันเพราะว่าผมต้องใช้ข้างห้องไฮไลท์นะครับทุกคนโอเคนี่เห็นปะเห็นปะเนี่ยมันก็ซื้อได้เหมือนกันนะครับหัวขาวนะครับอย่าลืมนะเข้ามาจัดได้นี่มีของรางวัลให้ดูด้วยมีชุดอื่นด้วยนะครับอือหือของโคตรเยอะอันนี้คือแบบของเยอะจัดเลยทุกคนดูดิมีอะไรมั่งเนี่ยอย่างเยอะมีบัตรด้วยนะมาเดี๋ยวขอ refresh นะครับนี่มี refresh ฟรีด้วยหนึ่งรอบครับผมเฮ้ยมีชุดอันนี้ด้วย สองร้อยสิบเก้าเพชรเองอ่ะนี่จัดเลยนี่ครบแล้วผมเอาชุดอันนี้ได้ที่หกเก้าเก้านะทุกคนนี่หกเก้าเก้าแต่ว่าผมมีแล้วผมจะยังไม่เอาแล้วอันนี้ผมก็มีแล้วมีอะไรมั่งนี่อันนี้มีดอันนี้กระเป๋าโอเคผมมาไม่เอาครับผมไม่เอาก็ refresh ครับอืมได้บัตรเปลี่ยนชื่อเหมือนกับมันมีแล้วมันจะไม่มีอีกหรือไม่นะผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับไม่มี ice wall ด้วยนะทุกคนแล้วก็มีกล่องครับผมมา refresh ฟรีอีกรอบนึงบัตรบัตรไม่มาให้ผมแล้วหรือว่าได้ทีละรอบไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเฮ้ยมีชุดด้วยนะชุดโคตรถูกอะทุกคนแบบถูกมากเลยนะเนี่ยของร้อยเพชรร้อยเจ็ดเก้าเพชรนะครับคือแบบถูกเกินถูกเกินไปไหมแล้วก็ถ้ารีอีกเนี่ยต้องใช้เพชรแล้วนะครับทุกคนโอเคมาขอรีลองดูว่าผมจะได้บัตรไม่ได้บัตรได้ชุดครับผมโอ้อันนี้สิบเอาร้อยสี่เพชรก็ถือว่าลดเยอะอยู่นะแล้วก็มีผ้าปิดปากครับผมแล้วก็มีชุดผู้หญิงนะครับขอรีอีกรอบอือหือไม่มาไม่มาจริงๆนะเนี่ยเอาเอาจริงแบบไม่มาเลยนะทุกคนโอเคครับนี่ขอตู้อีโวนครับผมนี่ตัวอีโวนนะอือก็จัดมาแล้วครับผมรีอีกรอบโอ้โหรีรีแบบไม่ไม่มีอะไรละเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะไม่มีอะไรละนี่รีไปก็ไม่มีอะไรแล้วนะทุกคนก็มีของแบบกล่องกินปืนนะครับก็เข้ามาจัดกันได้นะสำหรับวันนี้นะแล้วก็หัวขาวเนี่ยเห็นป่ะทุกคนหัวขาวนี่ใช้อีกร้อยสี่สิบแปดเพชรก็ได้หัวขาวในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะแต่หัวขาวผมอ่ะมีแล้วก็เลยว่าจะไม่เอาหัวขาวนะครับโอเคผมก็อย่าลืมเข้ามาจัดกันได้นะร้านค้าลัคกี้นะครับก็คือเหลืออีกห้าวันเท่านั้นนะทุกคนเหลืออีกห้าวันเท่านั้นนะเออ ถือว่าคุ้มอยู่นะทุกคน คุ้ม คุ้มเลยแหละ เอาจริง แบบราคาแค่เนี้ย เนี่ยทุกคน สิบกล่องอ่ะทุกคน หกก็หกเนี่ย หกหกเพชรเองอ่ะ เนี่ยเข้าไปจัดเนี่ย เป็นไง แค่จิ้มแค่นี้ครับผม ไปก็ประมาณนี้นะทุกคน อย่าลืมเข้ามาจัดกันได้นะ บัตรเข้าห้องก็มารอบเดียวเองอ่ะ บัตรเข้าห้องห้าใบอ่ะ ไม่เป็นไรครับผม ก็เดี๋ยวไว้จัดอัด อ่า อันถัดไปแล้วกัน กิจกรรมถัดไปแล้วกันนะ สำหรับเพชรที่เหลือนะ แล้วชุดนี้ก็ไม่ได้จัดนะ หัวขาวที่ใครที่อยากได้หัวขาวนะ เข้ามาจัดกันได้ครับผม โอเคครับผม ถัดไปนะที่ทุกคน ถัดไปกันดีกว่า ทุกคนก็อันนี้เป็นกิจกรรมขายฟรีนะทุกคน ก็จะมีแจกบอร์ดนะ แล้วก็ตั๋ว ตั๋ว เอ่อ ลัคกี้นะทุกคน มาเข้าไปดูครับผม อืม อะไรเคสไม่รับอะไรเนี่ย โอเคครับผม ก็เป็นกิจกรรมขายฟรีนะ เออน่าจะเป็นเปิดนะครับ แล้วก็มี เอ่อ ลงไปเล่นนะครับ กิจกรรมมันนะ เอ่อ รายวันนะครับ คิวสังหารครับผม เล่นกับเพื่อนนะครับ ล็อกอินครับผม อันนี้ผมก็รับมาแล้วนะ นี่ แล้วก็มีข้อมูลให้ดูต่างๆนะ แล้วก็มีวิดีโอด้วยนะครับ อย่าลืมเข้ามาดูกันได้ นี่ ผมเปิด เห็นปะ จิ้มเปิดครับผม จิ้มเปิดไป แล้วก็ได้รับ ได้รับรางวัลนะ เฮ้ย อันนี้ เออ ถูกแล้ว ถูกแล้วนะทุกคน อืม จิ้มไปครับผม ของ ของผม น่าจะต้องเปิดให้หมด เปิดให้หมด แล้วก็จะได้ เอ่อ ได้บอร์ดอยู่นะ อันนี้ก็ขายฟรีนะ ขายฟรีไม่น่าพลาดอยู่แล้ว อ่ะ เรียบร้อยของผมหมดแล้วนะ ผมต้องไปทำ quest เพิ่มนะ นี่ถ้าผมไปยิงเพิ่มเนี่ย แล้วก็เล่นกับเพื่อนเพิ่มเนี่ย น่าก็น่าจะได้อีกสี่ช่องนะ ก็น่าจะได้รับอันนี้อยู่นะ นี่ ของรางวัลก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ มีทั้งตั๋ว เอ่อ คูปองโกลอยอนนะ ไดมอนด์รอยัลนะครับ แล้วก็ เอ่อ ในส่วนความทรงจำนะทุกคน นี่แล้วก็ไอเทมครับผม แล้วก็บอร์ดนะ อันนี้ก็เป็นบอร์ดนะ เอ่อ สายฟรีเนี่ย เข้ามาจัดกันได้นะ บอร์ดเข้ามาเล่นกันได้นะ ไม่น่าพลาดอยู่นะ สายฟรีที่ เอ่อ ลงมาเล่นตลอด ก็น่าจะได้ผ่าน ผ่านด่านไปทุกกันน่ะ จริง โอเคครับผม ก็สายฟรีไม่น่าพลาดกันอยู่แล้วสำหรับวันนี้ ก็เดี๋ยวเราถัดไปกันดีกว่านะทุกคน นี่ทุกคนสายฟรีครับผม แอนสาย นี่ทุกคนสายฟรีแล้วก็สายเปย์นะทุกคน เอ่อเคมาทางนี้ครับผมเล่นฟรียี่สิบเอ็ดรอบนะทุกคน โอเคครับผมกิจกรรมนี้ก็เป็นหน้ากากกระหายเลือดนะทุกคน โอเคครับ คลิกเข้าไปครับผม มาคลิกเข้ามาแล้วนะทุกคน ก็อันนี้รอบเหลืออะไร รอบ อันนี้ก็คือรอบสี่เหลือศูนย์ ก็น่าจะเล่นไม่ได้แล้วนะครับ มันจะรีทุก เอ่อ รีใหม่ตอน ตอนไหน ตอน ตอนเที่ยงเหรอ เอ่อ ก็มีแจ็คพอตนะ แล้วก็มีให้รับรางวัลนะทุกคน แต่ผมรับไม่ได้อะ ผมงงมากเลย ยี่สิบห้าครั้งการันตีรับรางวัล นี่ครับผม มันน่าจะหมดแล้วนะวันนี้ วันนี้น่าจะหมดแล้วนะ นี่แจ็คพอตหมดแล้วสำหรับวันนี้ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวรอไว้รอวันหน้านะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ามาเล่นนะครับ อันนี้ก็คือ ฟรีด้วยนะทุกคนฟรีด้วยแล้วก็เออใช้เพชรด้วยนะสำหรับสุ่มชุดนี้นะนี่ชุดนี้นะอันนี้ก็เป็นแจ็คพอตนะทุกคนของรางวัลก็อยู่ทางขวานี่ครับผมก็มีแจ็คพอตนะครับแจ็คพอตก็เป็นชุดของเอ่อเออเคสหายเลือดเมื่อกี้นะแล้วก็มีไม้ผมมีกระเป๋าครับผมแล้วก็ชุดต่างๆนะมีบัตรข้างห้องด้วยนะครับแล้วก็กล่องนะครับ skin ปืนครับผมต่างๆนานาเลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้เนี่ยก็เข้ามาเออหมุนได้นะสำหรับวันนี้นะใช้เพชรไม่เยอะนะครับใช้เพชรไม่เยอะนะครับสำหรับวันนี้นะเออแล้วก็สายฟรีเนี่ยก็มาหมุนได้เหมือนกันนะอันนี้นะครับห้ามพลาดเลยนะทุกคนอย่าลืมนะอย่าพลาดนะอันนี้นะ นี่ครับทุกคนตู้อีโวนะที่เข้ามาใหม่นะครับแฟชั่นผู้ดีแห่งยุคแห่งแห่งยุคโบราณกาลนะครับทุกคนเป็นไงชื่อโคตรยาวโอเคครับมาเรามาดูกันนะครับเหมือนอันนี้เลยทุกคน ชุดนี้คล้ายๆอันนี้เลยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ อืมจอมโจรลูแปงอะไรฮีป่ะทุกคนเห็นปะโอ้โหก็เท่อยู่นะผมว่าชุดขาวนี่เท่กว่าอีกนะชุดขาวนะชุดม่วงเหรอชุดม่วงอืมน่าจะคนที่ชอบนะใครชอบสีม่วงก็จัดเลยครับผมแต่ผมว่าชุดขาวเท่กว่าครับชุดแดงแลดูแบบแดงทั้งตัวเกินไปนะครับแต่ชุดขาวเนี่ยมีแดงด้วยขาวด้วยนะครับอันนี้ก็ออกจะแบบแดงเข้มน้ำตาลดำดำไม่ไม่มีอ่ะโอเคครับผม โอเคครับผมก็ชุดแรกนะครับผมใช้พิมพ์เขียวสามลูกแก้วเจ็ดนะครับแล้วก็ชุดผู้หญิงเหมือนกันครับพิมพ์เขียวสามลูกแก้วเจ็ดนะครับอะไรอะอะไรอยู่บนหัวอันนั้นคือคนนกเหรอ <laughs> เหมือนมีตังงอยอยู่บนหัวไงไม่รู้ แล้วก็นี่ครับผมชุดม่วงครับผมเอ่อพิมพ์เขียวสองนะครับลูกแก้วสี่ครับผม ผู้หญิงเหมือนกันครับผมพิมพ์เขียวสองเหมือนกันนะลูกแก้วสี่นะครับแล้วก็ชุดขาวครับผม พิมพ์เขียวหนึ่งเท่านั้นครับผมลูกแก้วสามนะครับโอเคผมอยากได้เหลือเกินชุดผู้หญิงก็เหมือนกันนะพิมพ์เขียวหนึ่งลูกแก้วสามนะครับผู้หญิงเนี่ยชุดผู้หญิงเนี่ยมันแปลกๆตรงหัวไปทุกคนทุกคนดูดิเห็นปะมันเป็นที่ผมจริงๆนะทุกคนเห็นปะโอ้โหแปลกจริงๆนะแบบเหมือนตะงอยอยู่บนหัวไงไม่รู้นะครับก็มีอยู่ห้าชิ้นห้าชิ้นนะครับเรื่องเกงเรื่องเกงรองเท้าทรงผมนะครับ ห้าชิ้นห้าชิ้นครับผมมีแว่นตาครับผมมีหมวกรองเท้ากางเกง เสื้อครับผมแค่นี้แค่นี้เท่านั้นครับผมมาเออผมอยากได้ชุดขาวครับชุดขาวหล่อดีนะเอาจริงเอาจริงชุดขาวผมว่าหล่อหล่อกว่านะ มาเดี๋ยวเรามาลองดูว่าเราจะหมุนได้ไหมครับห้าครั้งครับ ห้าครั้งต้องได้แล้วป่ะเอาจริงมาพิมพ์เขียวหนึ่งอันต้องมาแล้วครับจังหวะนี้ นิ่งครับ นิ่งตึ๊บเลยครับทุกคน ไม่ตึกตาร์ทอะไรเลยครับ ผมขอแค่พิมพ์เขียวอันเดียวพอแล้วจริง เออพิมพ์เขียวหนึ่งอัน แค่นั้นแหละครับพี่ลูกแก้วก็น่าจะออกไม่ยากป่ะลูกแก้วแก้วอ่ะขอลูกแก้วหน่อย ลูกแก้วอ่ะผมขอลูกแก้วไม่ได้อ่ะลูกแก้วอ่ะขอแค่ลูกแก้วอ่ะขาดลูกแก้วอันเดียวครับทุกคน ลูกแก้วอันเดียวเนี่ยผมก็จะได้ใช่ป่ะขาดลูกแก้วแค่อันเดียวใช่ไหม ไปครับผมเฮ้ยหรือว่าได้แล้วเดี๋ยวขอดูก่อน โอ้ขาดลูกแก้วหนึ่งอันครับทุกคนมาไม่เป็นไรครับไปลูกแก้วจัดไป คือถ้าลูกแก้วไม่ได้เนี่ย ผมก็ไปใช้อย่างอื่นก็ได้นะ ผมไปรอเก็บขั้นก็ได้ครับ เพราะว่าขั้นเนี่ยมันจะมีลูกแก้วอยู่อันนึงนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่ได้นี้ก็ไม่เป็นไรครับผม โอเคครับผมก็สำหรับชุดนี้นะ ใครที่อยากได้ก็เข้ามากลุ่มเข้ามาจัดเข้ามา เอ่อดูกันได้นะทุกคน อย่าลืมนะทุกคน เท่ ผมว่าผมเชียร์ชุดขาวครับผม ชุดแดงเนี่ย ใครที่อยากได้นะ คือแบบใครอยากไปสุดอ่ะ ก็เอาชุดแดงครับ เอฟเฟกต์ก็อลังการดีนะทุกคน แต่ใจผมเนี่ยเชียร์ชุดขาวครับ เท่ เท่กว่าเยอะเลยนะ โอเคผมก็เข้ามาจัดกันได้นะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผม เป็นไงกันบ้างครับทุกคนก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบายไปแล้วทุกคน